TOA 4 Season ยกทัพกระหน่ำมาถึง PS Home แล้ว ด้วยกิจกรรมตอกย้ำยอดขายอันดับหนึ่ง มีกิจกรรมอะไรบ้าง เราไปดูกันเลย
สีทนได้ต้อง เย้
ฝนมา ก็มั่นใจ แดดแรงก็ไว้ใจ สีทนไม่ห่วงและพาวง สีอื่นคงทนไม่ได้จริงๆ เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อ
และวันนี้เราก็จะมาตอกย้ำยอดขายอันดับหนึ่งโฟร์ซีซั่นจังหวัดกระบี่ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ PS Home นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ยอดขายที่นี่กันก่อนว่ายอดขายเป็นยังไงบ้างดีไหมเอ่ยที่นี่
ดีเลยค่ะ ยอดขายอันดับหนึ่งปังโดนใจเลยค่ะ
ยอดขายตอนนี้เราแทบจะจำไม่ได้เลยครับมันขายดีมาก
มาก
ขนาดเลยเจ้า แดดฮ้อนก็บ่ยันบ้านเย็นได้ทุกวันแค่โฟร์ซีซั่นบ่หวั่นพระสีทนทานนักไม่โกรา
ศูนย์สีกระบี่ต้อง เย้
ฉันอย่าลงไปเชื่อใคร แชมป์สีประเทศไทยครองใจมหาชนก็ไปยันบ้านเย็นได้ทุกวันทิ้ง